ครับ เป็นทีมไหนครับ
ได้แก่ โรงเรียนประทายค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านดร.พงษ์พิมลคำลอยผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะจะได้รับน้องๆจะได้รับในส่วนของโล่รางวัลนะคะและก็ทุนการศึกษามูลค่า 10,000 บาทนั่นเองค่ะ
ผมแอบเห็นอีก2ทีมนะครับที่ได้ไปต่อนะครับชมเชยแล้วก็ชื่นชมประทายครับขอ2ทีมปรบมือให้กับทีมประทายครับ
เย
สุดย้อดภาพนี้เราต้องการเห็นนะครับ ขอบคุณมากที่กำลังใจส่งต่อให้กันนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณไปยังดร.พงษ์พิมลคำลอยด้วยนะคะผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมด้วยนะคะ เราจะไม่ประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1เราจะประกาศรางวัลชนะเลิศกันเลย
เป็นลำดับที่1เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ของค่ำคืนนี้อัศจรรย์ลูกทุ่งครั้งที่2
ประจำปี 2567 วงดนตรีลูกทุ่งที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีม
ได้แก่ เอาช่วยเชียร์หน่อยครับ ได้แก่
ไหนเอ่ย
เอาดังๆดังๆ
ทีมไหน รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมจากโรงเรียน ขามสแกแสงค่ะ ขนลุกกันเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับน้องๆจากโรงเรียนขามสแกแสงด้วยนะคะ และสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะได้แก่โรงเรียน
ครับ
จักราชวิทยา
ขอแสดงความยินดีและชื่นชมนะครับทั้ง 2รางวัล
ใช่ค่ะ และในโอกาสนี้นะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านสสนิกรสมกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเขต 8 อำเภอพิมายมอบในส่วนของโล่รางวัลและทุนการศึกษามูลค่า 20,000 บาทให้กับขามสแกแสงค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยลูก
ไปเลย เชิญน้องๆขามสแกแสงเลยลูกไปทั้งทีมเลยไปทั้งทีมเลย
เอา ไปทั้งทีมเลยลูกไปทั้งทีมเลย ไปทั้งทีมเลยครับไปทั้งทีมเลยครับ
ไปเลยค่ะไปทั้งทีมเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สุดยอดสุดยอด
ประทายมุกมาทางนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามีถ่ายภาพรวมเป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ
ครับ ประธานมาหาพี่ทางนี้มาลูกมา
มาทางนี้ลูก
ขอชื่นชมให้กับทีมชนะเลิศ ขามสแกแสงครับ
เย้ ขออนุญาตเดี๋ยวนักดนตรีที่อยู่ด้านหลังมาข้างหน้าได้ไหมคะลูกจะได้เห็นกันเนาะมาข้างหน้าเลยลูกนั่งข้างหน้าเลยค่ะนั่ง สองแล้วที่อบจ.โคราชของเราได้จัดกิจกรรมซ้ำเฮ้ ทศพรศรีสมานค่ะผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่10นะคะมอบในส่วนของโล่รางวัลและในส่วนของทุนการศึกษานะคะมูลค่า 15,000 บาทให้กับโรงเรียนจักราชวิทยาด้วยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยนะคะน้องๆจากจักราชค่ะขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยลูก
ได้เห็นทุกคนเลยนะครับทุกคนมีความสำคัญและมีความสามารถ
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าเลยลูกขยับขึ้นมาเลยค่ะขยับขึ้นมาอีกลูกขยับขึ้นมาเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับจักราชวิทยาด้วยนะคะ ปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่นะคะทุกๆโรงเรียนเลย
บอกแล้วว่า ทุกเวลานะครับสามารถพัฒนาต่อเนื่องไปข้างหน้าได้
น้องๆค่ะ ขยับให้มันแบบว่าซ้อนๆไหล่กันก็ได้นะจะได้สวยงามเนาะโอเค นะคะ เดี๋ยวเรานับ1 2 3เฮ้พร้อมกันนะคะจักราชนะคะ1 2 3
เสียงนี้เป็นยังเบาไปสำหรับจักราชครับขอเสียงจักราชอีกครั้งหนึ่งครับ
เย้
ว้าวว้าว
ขอบคุณด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาต ให้โรงเรียนประทายอีกรอบหนึ่งด้วยเมื่อสักครู่ประทายไม่ได้ถ่ายแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญดร.
จัดให้
พงษ์พิมลอีกรอบหนึ่ง.